สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้พามาเบิ่งหน้านะหน้างานของเจ้าของครับ นี่ คนงานเพิ่นกำลังตัดอยู่ครับ คลิปอ้อยเจ้าของครับมาแต่ไปหาหมอแล้วก็ แวะไทยนะครับผม แวะไทย เดี๋ยวพอแล้วคีบในเครื่องรถนะครับ คีบเองขึ้นเองครับ <laughs> ครับผม เดี๋ยวว่าผมซื้อมาไก่ตัวผมซื้อไก่มาตัวหนึ่งว่าสิเอาไปสู่คนงานกินครับ คนงานตัดกะสี่หาคนครับ คนงานบ่หลายครับว่าได้ใช้เงินเพิ่นได้ ก็ บอกเพิ่นมาซอย เพิ่นก็มาซอยครับ มันก็ห้าหกไร่ครับ อยู่บ่กี่มื้อกันแล้วนะครับ มากับแม่ครับ แม่
ค่ะ
ว่า
สวัสดีค่ะ
Music. The Bluetooth device is connected successfully.
โอ้ โอ้แดดแรงขนาดครับ กินข้าวกินน้ำไปเนาะนี่เนาะ พามาเบิ่งหน้างานครับ รถของเจ้าของ งาน จอห์นเดียร์สองคันครับห้าสามหนึ่งศูนย์กับห้าสองศูนย์สามครับ โอ้ เอาไปเที่ยวนึงแล้วบ่พ่อ ได้ยักตัน แปดตัน โอ้เห็นเงินหมื่นตัวนี่ <laughs> เอาไป ขายไปครับ
เสียว่า
โอ้เอาไปลงเสียว่าขึ้นเสื้อให้เท่าไหร่ล่ะ
พันสามห้าสิบ
มีบวกวะ
นั่นร้อยนึง
อืม ค่าดูเดือดเด้ ครับเพิ่นตัด
โลม
คีบลงไปคีบบ่ได้เล่นมาครับ
บ่ติดสองเทื่อแล้ว
ติดสองเทื่อ
สองเทื่อสามเทื่อแล้วนะ
เฮ็ดยังไงบัดนี้ดึงขึ้นบ่หรือว่าข้านขึ้นเอง
ใช่
ค่อยๆดันขึ้นเด้
ใช่ยกขึ้นเอาใช่ไปยับ
อืมโอ้ เหยียบร่องรอยการติด ปาดล้อหลัง ล้อหลัง เกือบจมครับไข่ไข่อยู่ครับดินมันแห้ง ล้อหน้าติดลงไปบ่ได้ น้ำกับมาแต่น้ำหน้าปังครับสูบน้ำใส่หน้าแล้วก็มันเออมันซึมลงมาครับนี่ แต่ว่าฟังพุ่นบ่มีปัญหาครับ อันนี้ก็ ยืมยืมหางของเสียเมฆมาครับ เสียเมฆเกียร์ให้ครับ ยืมหางซาลีลากเพิ่นมา ให้แกไปขายครับ หางของเจ้าของไอเอาไปตัดไปตัดล้อตัดเผามันออก เฮ็ดเป็นเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวครับ มันก็แก้ได้อยู่ครับแต่ว่ามันแก้ได้หน่อย อะไรยืมหางเพิ่นมาใส่เสียเมฆเพิ่นก็ตัดอยู่นี่แหละครับผม เสียเมฆเกียร์ให้ เพิ่นฉีดแล้วเราบ่พ่อยา ฉีดแล้วบ่พ่อยา
บ่แล้ว หยุดแล้วแต่ทั้งเทิง
อยู่ติดทางได้ฉีดบ่
หยุดไปแล้วทั้งเทิง
อืม
มักน้อยๆไปอยู่ไสแล้วบักน้อย
มันอยู่บ้านยายบ่ ห้าสามหนึ่งศูนย์ เพียงหลักบ่แปดตัน
นะ
พูดหลักบ่
บ่ก็ลุมบ่เถอะ
เออ
อยู่นี่
พอใส่ยักก้อนครับเนี่ย
รอก่อน
สองก้อน
นะ
อยู่บ่ติ่งเงือกๆเหมือนเดี๋ยวแม่โค
พอได้ล่ะ
เออ
โอ้
ครับ นี่ก็จะเอาไปเขาโคตาแล้วครับเนี่ย เที่ยวสองเที่ยวแรกไปจวดก่อนนะครับ ไปซิมเบิ่ง ได้แปดตัน ตันละสามร้อยห้าสิบครับโอ้พันสามร้อยห้าสิบ บวกร้อยหนึ่ง นะครับ เนี่ยผม พอเราก็ชิปเอาเที่ยวนี้เราก็จะไปตีตมให้เขาครับ ผู้ใดขึ้นซอย
เฮ้ย
<laughs> โอ้แน่นอนนะวะ คีบเองขึ้นเองขายเอง จวดจัด
เดี๋ยวนี้เสียตั้งแต่ฉีดยามาก็นำหาอยู่เด้
เสียเมฆเสียอะไรนะ นี่ครับ
นี่ไปใช้บุตร
ครับผมว่าไอ้ค่างานคีบไว้ก็อยู่มาซอยพ่อเราอยู่ครับ นี่เสียอ้วบกะโทษน้ำแล้วนะครับแต่ว่าผมแวะเอา แนวกินมาสู่หมู่เพิ่นตัดอยู่ครับ แล้วก็สิออกไปครับผม นี่ครับรถคลิป เดี๋ยวว่างๆเฮ็ดคลิปรีวิวให้เบิ่งครับ เป็นไปจั่งใดมาจั่งใดรถคันนี้ มันคือตำนานนะครับผม นี่ รถสองคันนี้รถห่างป้ายแดงทั้งสองครับ อยู่น้ำหลายปีแล้ว นะครับก็เลยเป็นสภาพแบบนี้
สิบเจ็ดปี
นี่สิบเจ็ดปีพอแล้วว่า เดี๋ยวว่างๆเฮ็ดคลิปรีวิวครับ
เขามียังสิบห้า
คันนี้สิบห้าครับ อืม เดี๋ยวรอชมครับผม นี่ ถ้าไอเอาแนวกินมาส่งคนงาน ผู้คนตัดอ้อยครับก็มาชมภาพมาชมหน้างานครับ หน้างานเจ้าของ ผมบ่ได้ไปคีบอ้อยซอยเพิ่นก็สิมาอยู่นี่แหละครับก็ก็แก๊กแก๊ก ออกยากบ่พอทางออก
บ่ได้หรอก
อืม
แต่นี่มันบ่ดี
<laughs> มันแคบบ่
มันแคบมันแหลว ก็คือของเฮาปีกาย ของเฮาปกติตัดดีแล้วสองเส้น
อืม อันนี้เผาเผาหาน็อตครับ ไม่กี่แล่นบ่ดีคือเผาหกน็อตดอก
แหลมตรงเลงตรงเลง
ครับไว้ก็ได้ โอ้ ชวนกันอยู่คืออหย่างนี่แหละครับ ออก ออกไปแล้วประมาณงานหนึ่งครับงานหนึ่งแปดตัน โอ้ ได้หลายอยู่ตัวนี้ นี่ครับจากนานั้นเบ็ดมานี่ มานี่ ยิ่งไปนั่น สองแถวแล้วลงไปหาข้างใน ประมาณงานหน่อยๆแปดตัน ซัวเป็นไรที่ว่าหลายอยู่ครับ อ่ะครับผมคลิปนี้ก็พามาชมหน้างานครับหน้างาน เจ้าของครับพอเราก็มาคีบอ้อยผู้เดียวนะครับ มันก็บ่พอสิได้จ้างครับมันบ่ได้เฮ็ดหลายครับผม นี่ก็ขึ้นมือละ หก เจ็ดแปดตันครับ แล้วแต่อ้อยซื้ออ้อยง้อ แล้วก็ พ่อเฮ็ด ถ้าพ่อเฮ็ดเล่นไปซะนะครับ บ่ได้เฝ้า เพราะว่าอ้อยเอาของก็บ่หลายครับบ่พอสิได้จ้างคนมาขึ้นนำประจำครับ พอดีเรามีรถคีบส่วนตัวก็ คีบขึ้นไปวางไว้แล้วก็มือเคลียร์เคลียร์เคลียร์ <laughs> นะครับผมแล้วคนค่อยขึ้นไปเลี้ยงเอา ผมว่าเป็นได้มีมีมีแต่ได้วางสลิงแหละครับนี่ นี่ใส่สองก้อนครับ วางสลิงแล้วก็ลงมาคีบอ้อยใส่โอ้ เขาท้าผมเฮ็ดผู้เดียวได้สบายเลยบ่บ่ต้องเฝ้าครับ ครับผมอ่ะคลิปนี้ก็พามาเบิ่งหน้างานคร่าวๆครับ ไปยังไดมายังไดครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันไหมครับเดี๋ยวเฮ็ดคลิปรีวิวสองคันนี้ครับ อ่านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมกาสิขอตัวลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าพ้อกันไหมครับสวัสดีครับ